คือคือเมื่อก่อนน่ะเจอปัญหาปลวกมันกินทำยังไงถึงจะได้ปลวกไม่กินหาช่างด้วยเพราะว่าได้วัสดุอย่างเดียวไม่พอต้องเราต้องมีช่างช่างออกมาติดตั้งเราต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยพี่ส้มค่ะเป็นสำนักงานบัญชีค่ะรับทำบัญชีตรวจสอบภาษีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกจะทำแค่ออฟฟิศอย่างเดียวเลยค่ะข้างล่างอย่างเดียวเลยรีโนเวททุกอย่างทำจนเป็นออฟฟิศอย่างที่เห็นนะคะมันเป็นระเบียงค่ะเป็นระเบียงข้างนอกเป็นโล่งๆเลยค่ะมีแค่รั้วรั้วเหล็กออพอดีมีช่างเขามารับเหมาอยู่ใกล้ๆในซอยนี้ก็เลยลองถามเขาดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยให้มันเป็นห้องห้องหนึ่งที่เพิ่งมารีโนเวทตอนเนี้ยเพื่อจะแยกห้องให้ลูกชายเขาเริ่มโตเขาก็อยากมีห้องส่วนตัวพี่ก็เลยหาข้อมูลจะทำแบบไหนตอนนี้เขาใช้วัสดุอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ก็มาจบที่ NocNoc.com ค่ะ SPC เหรอคือคือเมื่อก่อนน่ะเจอปัญหาปลวกมันกินทำยังไงถึงจะได้อะไรที่แบบว่าปลวกไม่กินพี่ก็เลยเริ่มหาข้อมูลอย่างที่บอกแหละก็เริ่มเริ่มดูเริ่มอ่านเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาช่างด้วยเพราะว่าได้วัสดุอย่างเดียวไม่พอต้องเราต้องมีช่างแล้วเราเราต้องมีความรู้สึกว่าช่างออกมาติดตั้งเราต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยไล่ไล่ดูไล่ไล่อ่านอะไรเงี้ยค่ะหาความรู้ไปเรื่อยในในใน Facebook บ้างอินเทอร์เน็ตบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปจบที่อ๋อมันคือพื้น SPC มันกันไฟ มันกันปลวกมันมันสวยเออมันโอเคเจอช่างเจอวัสดุทุกอย่างพร้อมอ่ะตกลงลงมือทำค่ะปูตรงนี้ก่อนชั้นสองก่อนแล้วไปชั้นสามค่ะ NocNoc หมดเลยค่ะจบด้วยที่ห้องนี้ค่ะเป็นห้องสุดท้ายมันโอเคอ่ะช่างเขาก็ทำให้เราสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แตกต่างมากค่ะมากค่ะเมื่อก่อนน่ะเจอปัญหาคือโดนน้ำฝนสาดฝนตกฝนสาดนิดหน่อยมันบวมค่ะมันบวมแล้วทำให้บัวข้างๆค่ะมันบวมไปด้วยแล้วแล้วบวมนี่คือทำให้พี่ต้องปิดหน้าต่างตลอดเลยจริงๆเป็นคนที่ชอบดูฝนชอบชอบฟังเสียงแล้วเปิดหน้าต่างฟังเบาๆแต่พอเจอเจอปัญหาฝนสาดเข้ามาแล้วพื้นมันบวมพี่ก็เลยปิดเลยพี่ก็เลยไม่ ไม่เปิดตรงนั้นกลัวน้ำมันเข้ามาค่ะพี่เป็นคนชอบชอบอยู่กับธรรมชาติอะเนาะเสียงฝนมันมันสบายอะค่ะมันฟังแล้วมันสบายมันผ่อนคลาย ใช่ใช่เพราะว่าบอกเขาเลยว่าอันเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดนะเลยบอกว่าเนี่ยแม่ทำให้แล้วเพราะนั้นของขวัญเป็นชิ้นไม่มีแล้วนะอันเนี้ยเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ของแม่แล้ว พื้นห้องเขาเนี่ยให้เขาเลือกเองจะเลือกสีไหนไม่ไม่ต้องเป็นเหมือนแม่ก็ได้เขาก็เลือกเป็นสีอย่างที่เห็นนะคะเขามีความสุขกับการที่เขามีห้องความเป็นส่วนตัวมีมุมของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาเริ่มโตด้วยเริ่มก้าวเข้าสู่วัยรุ่น <laughs> เขาขอมานานแล้วค่ะเขาขอมาตั้งแต่เขาเริ่มเริ่มเห็นพี่เขามีห้องอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านเขาก็อยากมีห้องบ้างเขาจะได้มีอยากวางของตัวเองมุมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอใจค่ะพอใจเพราะว่าพี่ใช้บริการเขามาต่อเนื่องเลยตั้งแต่ชั้นสองแล้วต่อชั้นสามแล้วต่อบันไดแล้วจนห้องนี้ใช้มาเรื่อยๆค่ะชอบค่ะ NocNoc แล้วช่างก็ดีด้วยค่ะช่างชำนาญดีเพราะว่าพี่เจอมีคนมาถามว่าเขาก็ติด SPC อย่างนี้แหละค่ะแต่ห้องอื่นที่ไปดูคือเขาจะไม่มีขอบบัวให้เราให้บ้านอื่นนะเขาก็จะเป็นโล่งๆโดยที่ไม่มีขอบบัวแบบนี้แต่พอของเรามันมีขอบบัวมันดูสวยมันดูลงตัวมากกว่า ถ้าเปลี่ยนเป็น SPC ดีดีมากเลยค่ะเปลี่ยนได้ค่ะเพราะว่าไม่เจอปัญหาทั้งพื้นบวมปวกกินแต่เรื่องไฟไหม้ยังไม่เคยเจอนะ <laughs> สวยค่ะสามารถเลือกสีได้ตามความต้องการด้วยสีก็จะคล้ายๆกับดูแล้วมันก็จะเป็นสีไม้ตามที่คนชอบบางคนเขาก็ชอบหลายแบบพื้นด้านพื้นเรียบพื้นมีรอยกันลื่นก็มีค่ะมีหลากหลายค่ะ มีสินค้าให้เลือกเยอะพี่อยากได้อะไรพี่สนใจอะไรพี่เสิร์ชเข้าไปเขาก็จะมีแนะนำร้านนู้นร้านนี้ให้เราเลือกมีร้านค้าหลากหลายที่มาร่วมกันว่าจะเอาร้านไหนราคาเท่าไหร่ที่เราพอใจแล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษสำหรับสมาชิกธรรมดาผู้หญิงชอบส่วนลด <laughs> ใช่ค่ะส่วนลดถูกใจค่ะพี่ว่าดีค่ะดีมากค่ะ
ส่วนลดถูกใจไหมครับ